คนหลายล้านคนบนโลกออกไปยืนกันที่ถนนและบนดาดฟ้าตึก เพื่อดูปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ดวงใหญ่สีแดงฉาน อยู่ถัดจากดวงจันทร์ไปนิดเดียว ที่แรกทุกคนก็ตื่นเต้น ใครจะไปคิดว่าดาวอังคารจะมีผลต่อมนุษย์โลกเราแบบนี้ เหมือนกับที่ดวงจันทร์มีผลต่อสภาพร่างกายและจิตใจของคนเราไงล่ะ และการที่ดาวอังคารมาเยือนโลกก็ทำให้คนทำตัวประหลาด ทุกคืนท้องฟ้าจะมีแสงนวลของดวงจันทร์และสีแดงเพลิงของดาวอังคาร หลายคนเกิดนอนไม่หลับขึ้นมาในทันที บางคนถึงกับหยุดกินกาแฟไปเลย เพราะว่าไม่รู้สึกง่วงอีกต่อไปแล้ว ดาวอังคารส่งพลังงานมามากมาย และทำให้คนกล้าบ้าบิ่นขึ้นหน่อยๆ บางคนหัวเราะมากขึ้น บางคนกวนประสาทมากขึ้น บางคนก็ออกไปนอกบ้านบ่อยขึ้นเพื่อดูท้องฟ้าที่แปลกตาไป ไม่กี่วันให้หลังทุกคนก็เริ่มรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์ประกาศว่าดวงดาวสีแดงฉานนั้นกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้โลกเรื่อยๆ แน่นอนว่ายังไงก็ต้องปะทะแน่ๆ ชาวโลกมีเวลาแค่ไม่กี่ปี ไม่กี่เดือนก่อนมีอุกกาบาตลูกใหญ่พุ่งชนดาวอังคารอย่างแรง จนทำให้มันหลุดออกจากวงโคจรตัวเองแล้วก็ลอยไปเรื่อยๆ โอกาสที่มันจะพุ่งเข้ามาชนโลกนั้นสูงมาก หลังจากประกาศไปได้สามวินาที ผู้คนก็แตกตื่นและความวุ่นวายก็เริ่มขึ้น สถานการณ์เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ยิ่งดาวอังคารเข้ามาใกล้โลกเท่าไหร่ พฤติกรรมและจิตใจของคนก็เปลี่ยนไปเท่านั้น มีวิดีโอคลิปมากมายเรื่องการจำลองการปะทะของดาวอังคารกับโลก และไม่มีอันไหนจบสวยสักอัน อยากเห็นไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่ยูทูบเบอร์รายหนึ่งถามผู้ติดตาม โลกเรามีน้ำ และดาวอังคารมีแต่ฝุ่น ทราย และหิน แล้วเธอก็วางแตงโมลูกใหญ่ไว้กลางห้อง จากนั้นเธอก็เหวี่ยงลูกโบลิ่งเข้าใส่ลูกแตงโม ตอนนี้ดาวอังคารมีขนาดจะเท่ากับดวงจันทร์เข้าไปแล้ว มันกำลังจะเข้ามาในวงโคจรดวงจันทร์และกำลังส่งผลต่อสนามแม่เหล็กของโลก ทั้งน้ำท่วม เฮอริเคน สึนามิ พายุฟ้าฝนถล่มทลายซัดเข้าหาโลกไม่ยั้ง สัตว์ทุกตัววิ่งพล่านอย่างบ้าคลั่ง นกไม่หนีไปทางใต้อีกต่อไป อยู่ดีๆ แสงเหนือก็ปรากฏในทะเลแคริบเบียน ระบบเศรษฐกิจนั้นรับข่าวนี้ไม่ได้ คนหยุดไปทำงาน จะไปทำไมกัน อยู่บ้านสนุกๆกับคนที่รักดีกว่า โลกเรามีทรัพยากรเหลือเฟือให้อยู่ถึงวันสิ้นโลกอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีใครสนใจจะแก้ปัญหา ทั้งเสื้อผ้า อาหาร รถยนต์ เรือยอชต์ ทุกอย่างสูญสิ้นมูลค่าของมันและกลายเป็นของฟรีในที่สุด ทุกวันบนท้องถนนจะมีแต่ปาร์ตี้กันทั่วโลก ทุกคนใช้ชีวิตเดือนสุดท้ายของตัวเองในความสงบและสามัคคี ภัยพิบัติทั่วโลกทำให้มนุษยชาติรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คนบนโลกร่วมกันทำคอนเสิร์ตเพลงร็อกสุดมัน ดวงดาวสีแดงจะทำลายโลกงั้นเหรอ งั้นเพลง Rock and Roll นี่แหละเหมาะที่สุด คนมีเวลาเต้นรำสุดเหวี่ยง ร้องเพลง ปาร์ตี้ ฟังดนตรีดีๆ มีเวทีขนาดใหญ่เกิดขึ้นทั่วทั้งโลก เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายในชีวิตของบรรดานักดนตรี และอยู่ดีๆ ความหวังสุดท้ายก็เกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์คำนวณเวลาว่าดาวอังคารจะชนโลกเมื่อไหร่ และมีแผนง่ายๆรองรับ โชคดีที่มนุษย์วางแผนจะย้ายไปดาวอังคารอยู่แล้ว ก็เลยเตรียมสร้างยานไว้รอ แต่ไม่มีเวลาจะย้ายไปก่อนชนแล้วล่ะ แต่เรื่องดีก็คือพวกเขารอดูหายนะนี้ได้จากนอกวงโคจรของโลก คุณจะได้เข้าไปในยาน กินป๊อปคอร์น ผ่อนคลายแล้วก็ดูโชว์สุดปัง พอฝุ่นหมด เราก็อาจกลับโลกได้หรือกลับมายังซากที่เหลือ หลังจากที่ได้รู้แผนการนี้ ทุกคนก็ช่วยกันสร้างยานให้เสร็จทั้งวันทั้งคืน ทุกคนต่างเสนอไอเดียกันทั้งโลก ยังเหลือเวลาอีกสองปีกว่าหายนะจะบังเกิด เวทีคอนเสิร์ตเปลี่ยนเป็นสถานียานอวกาศแทน ดาวอังคารทำให้คนมีพลังเหลือเฟือ และเมื่อมีทีมเวิร์กที่ดี ทุกคนก็ช่วยกันสร้างสถานีอวกาศได้เป็นพันๆในเวลาไม่กี่เดือน นี่ล่ะเวลาคน เจ็ดพัน ล้านคนทำงานร่วมกัน ทั้งชาวนา นักกายภาพ เชฟ วิศวกร นักกีฬา นักบัญชี ทุกคนร่วมมือกันหมด ตอนนี้ดาวอังคารอยู่ใกล้โลกของเรามากกว่าดวงจันทร์แล้ว มันบดบังแสงอาทิตย์ แล้วโลกของเราก็มืดสนิทในทันที เหลืออีกแค่ไม่กี่วัน คนทำงานหนักเหมือนกับมดในอาณาจักรขนาดใหญ่ กำลังตกแต่งรายละเอียดสุดท้ายของสถานีอวกาศ และใช้เวลาถึงสี่วัน กว่าทุกคนจะขึ้นยานได้หมด แถมยังต้องมีของจำเป็นอย่างอื่นอีก ทั้งสัตว์ ปลา เมล็ดพืช ต้นไม้ ผัก ผลไม้ วิดีโอเกม แผงขายผลไม้ ตามเวลาแล้วดาวอังคารจะเข้าในวงโคจรโลกอีกไม่กี่วัน นั่นแหละเป็นช่วงความเร็วสูงสุด ดาวอังคารใหญ่กว่าครึ่งของโลกนิดเดียว แต่บนท้องฟ้านั่นมันดูใหญ่อลังการเหลือเกิน ยานเริ่มออกตัวแล้ว ทุกคนมองและบอกลาโลกเป็นครั้งสุดท้าย พยายามจดจำทุกอย่าง ไม่กี่ชั่วโมงทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโดยถาวร แน่นอนว่าถ้าดาวสองดวงปะทะกันยังไงก็ต้องมีเพลงประกอบ ขอมอบหน้าที่ให้นักร้องเพลงร็อกบนยานแต่ละลำจัดเทศกาลดนตรีได้เลย ท่ามกลางเพลงร็อกกึกก้อง ดาวอังคารเข้าสู่บรรยากาศโลกและเผาไหม้พื้นผิวตัวเองไปแค่นิดหน่อย แต่ก็ทำให้มีพลังงานมหาศาลออกมา พอเริ่มแรงและเร็วขึ้น มันก็หล่นตุ้มลงในมหาสมุทรแปซิฟิก คลื่นยักษ์กวาดไปทั่วทั้งโลก ทุกอย่างลุกเป็นไฟ แล้วคนบนยานก็ต้องใส่แว่นตากันแสงเพื่อไม่ให้ตาบอด โลกสีฟ้าของเรากำลังเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิง ฝุ่นของดาวอังคารผสมกับน้ำบนโลกของเรา แรงกระแทกลามไปจนถึงเปลือกโลก ลงไปจนถึงแมกมาหลอมเหลว ชิ้นส่วนของดาวอังคารบางชิ้นนั้นใหญ่ขนาดประเทศทั้งประเทศกำลังลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศ การชนกันนั้นทำให้มีพลังงานมหาศาลที่ทำให้น้ำทะเลในมหาสมุทรเดือดเองและน้ำก็ระเหยไปหมด ทะเลเหล็กไหลไปทั่วทุกพื้นผิวโลก วันผ่านไป สัปดาห์ผ่านไป เดือนผ่านไป มีวงเข็มขัดจากดาวอังคารล้อมรอบโลกไว้ ดูเหมือนวงแหวนดาวเสาร์แต่เป็นลูกไฟไม่มีผิด คงต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะได้จังหวะที่ปลอดภัยในการจอดยาน แต่มนุษยชาติคงไม่สามารถใช้ชีวิตรอดบนยานได้นานขนาดนั้น ทั้งอาหาร น้ำ และออกซิเจนก็จะหมดไปในไม่กี่ปี แต่นักวิทยาศาสตร์เตรียมแผนการไว้พร้อมแล้ว ยานนั้นเป็นเหมือนที่หลบภัยได้ แล้วก็มีแผงพลังงาน เพราะว่าโลกเราเนี่ยร้อนจี๋ ก็เลยเป็นพลังงานได้มากมาย มากพอที่จะให้ยานทำงานอยู่ได้ โดยที่ทุกคนนอนหลับไปพันปี และเมื่อโลกเย็นลงเมื่อไหร่ มนุษย์ก็จะตื่นขึ้น เวลาผ่านไปหลายร้อยปี มีอยู่วันหนึ่ง ยานทุกลำอยู่ดีๆก็เกิดสัญญาณเตือนดังขึ้นมา ทุกคนค่อยๆตื่นจากภวังค์อย่างช้าๆ ร่างกายเหนื่อยล้าไปหมด แต่หลังจากกินกาแฟกันประหนึ่งฉีดเข้าเส้นเลือด ทุกคนก็พร้อมจะลงไปแล้ว ที่โลกตอนนี้มีทวีปใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และบรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โลกน่าจะเสียวงโคจรดั้งเดิมไปแล้ว คงจะหมุนไปคนละมุมคนละทิศเลยด้วยซ้ำ ฤดูที่เรารู้จักก็หายไปแล้วด้วย น้ำบนโลกระเหยไปตั้งแต่ สามสี่ ชั่วโมงแรกแล้ว แต่ยังมีธารน้ำแข็งมหึมาอยู่บนดาวอังคาร อาจจะละลายไปตอนชนแล้วด้วยมั้ง ดาวอังคารอาจจะต้องแบ่งน้ำกับโลกของเราแล้วล่ะ บรรดาฝุ่นผงน่าจะสงบลงแล้วตอนนี้ และดินก็น่าจะเหมาะสำหรับปลูกพืช แมกมาที่ไหลออกมาน่าจะพลิกแร่ธาตุและสารเคมีที่มีประโยชน์ขึ้นมาแล้ว เรารู้ว่ามันอาจจะลำบาก แต่มนุษยชาติต้องปรับตัวกับโลกใหม่ให้ได้ อะไรก็ได้แล้วล่ะตอนนี้ มนุษย์โลกทุกคนวิ่งไปที่หน้าต่างที่ใกล้ที่สุด เพื่อดูว่าโลกหน้าตาเป็นยังไงหลังจากผ่านไปหลายศตวรรษ เอ่อ อยู่ไหนละเนี่ย ทุกคนกำลังเอียงคอมองไปที่จุดว่างเปล่าที่เคยมีโลกอยู่ แรงกระแทกของดาวอังคารนั้นแรงจนมันผลักโลกออกจากวงโคจรรอบดวงอาทิตย์เลย มันหายไปแล้ว ดี เอาไงต่อละทีนี้ ผู้ชายไว้หนวดคนหนึ่งคว้ากีตาร์มาแล้วพูดว่า มาเต้นกัน